และนี่คือคลิปเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆ เลนส์ macro 100 มิลกำลังขยาย 2 เท่าที่ดีที่สุดในตอนนี้ครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูที่ body กันก่อนนะครับเพื่อนๆ ด้านซ้ายมือของผมจะเป็น TTArtisan 100 มิล f2.8 Macro 2x ครับ และด้านขวามือของผมจะเป็น Laowa 100 มิล f2.8 Macro 2x เช่นเดียวกันครับ เท่าที่ได้จับนะครับเพื่อนๆ รู้ได้เลยนะครับว่า Laowa มีน้ำหนักที่เบากว่านะครับ เพียงแค่ 638 กรัม จนถึง 650 กรัมเท่านั้นเอง ส่วน TTArtisan เนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ 748 กรัม จนถึง 750 กรัมครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเมาส์ด้วยนะครับเพื่อนๆว่าแต่ละเมาส์เนี่ยจะมีน้ำหนักที่ไม่เท่ากัน ส่วนต่อไปนะครับเพื่อนๆ body ทั้งคู่ผลิตจากโลหะนะครับ แข็งแรงทนทานเหมือนกันทั้งคู่ครับ หน้าตาของทั้งคู่ก็ยังค่อนข้างคล้ายกันอีกด้วยนะครับเพื่อนๆ แต่ของทาง TTArtisan เนี่ยเขาจะมีกิมมิคอยู่ตรงที่ว่าปากกระบอกเลนส์ของเขาจะมีรูน็อตสำหรับใส่ hot shoe เพื่อต่อกับอุปกรณ์เสริมมาด้วยกันถึง 4 รูรอบๆกระบอกเลยครับเพื่อนๆ ต่อไปเราไปดูวงแหวนบนตัวเลนส์กันบ้างนะครับเพื่อนๆ ทั้ง 2 ตัวเนี่ยมีวงแหวนมาให้ด้วยกันถึง 2 วงด้วยกัน ด้านบนจะเป็นวงแหวนสำหรับโฟกัสนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นวงแหวนสำหรับค่ารูรับแสงนั่นเอง โดยค่ารูรับแสงของทั้งคู่เนี่ยออกแบบมาให้เป็นแบบมีคลิกทั้งคู่เลยนะฮะ แต่จุดสังเกตหนึ่งคือ Laowa เนี่ยจะทำวงแหวนคลิกออกมาเนี่ยได้นุ่มนวลมากกว่า TTArtisan ครับเพื่อนๆ ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้แล้วนะครับว่าชอบแบบไหนมากกว่ากัน ส่วนตัวผมเนี่ยบอกเลยว่าชอบทั้งคู่ครับ ส่วนของขนาดหน้าเลนส์นะครับเพื่อนๆ ทั้งคู่เนี่ยใช้ฟิลเตอร์และมีขนาดหน้าเลนส์ที่เท่ากันเลยครับเพื่อน คือขนาด 67 มิลลิเมตรครับ แต่ส่วนของ Laowa เนี่ยเขาจะมีแถมฟิลเตอร์มาให้เลยนะครับเพื่อนๆ เป็นฟิลเตอร์แบบใสมาพร้อม hood กันแสงกันรอยแบบนี้เลยครับ ต่อไปเราไปดูสเปคภายในกันบ้างนะครับเพื่อนๆ ทั้งคู่เป็นเลนส์ full frame นะครับ มีค่ารูรับแสงที่เท่ากันเลยครับ คือ f 2.8 ถึง f 22 ครับเพื่อนๆ โดยที่ชิ้นเลนส์ TTArtisan เนี่ยให้มาทั้งหมด 14 ชิ้นใน 10 กลุ่ม ส่วน Laowa นะครับให้มาด้วยกัน 12 ชิ้นใน 10 กลุ่มครับ ใบเบส TTArtisan ให้มา 12 ใบนะครับ ส่วน Laowa เนี่ยให้มาสูงสุดอยู่ที่ 13 ใบครับ แต่ทั้งคู่เนี่ยถือว่าทำ bokeh ได้ดีและสวยงามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ เห็นสเปคแบบนี้แล้วน่าใช้ทั้งคู่เลยนะครับเพื่อนๆ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆเราไปดู MTF chart กันก่อนนะครับ บอกได้เลยครับว่า TTArtisan เนี่ยทำออกมาได้ดีมาก เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับของ Laowa เอามากๆเลยครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูภาพถ่ายจาก test chart จริงๆกันบ้างนะครับเพื่อนๆ ด้านซ้ายมือของผมเนี่ยจะเป็นของ TTArtisan ครับ ผมจะถ่ายที่ f 2.8 ส่วนด้านขวามือของผมจะเป็น Laowa ถ่ายที่ f 2.8 เช่นเดียวกันครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาซูมดูกลางภาพครับเพื่อนๆ ความคมชัดของภาพก็ตามนี้เลยครับ ทั้งคู่ทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับเพื่อนๆ ส่วนต่อไปเดี๋ยวผมจะไล่ F ให้เพื่อนๆดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มโดยที่ F4 ครับ และ f 5.6 ครับ จะเห็นเลยนะครับเพื่อนๆว่า f 5.6 เนี่ยกลางภาพและขอบภาพเริ่มคมใกล้เคียงกันเลยครับ ต่อไปเป็น f8 ครับเพื่อนๆ ทั้งสองภาพเนี่ยให้ความคมชัดใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ทั้งกลางภาพและขอบภาพครับ f11 ครับ f16 ครับเพื่อนๆ และ f สุดท้ายครับ f22 ของทั้งคู่ครับ เห็นได้ว่าทั้งคู่เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับผม และการทดสอบของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ต่อไปผมจะพาเพื่อนๆไปดูการทดสอบขอบม่วงกันบ้างครับ โดยที่ด้านซ้ายมือของผมจะเป็น TTArtisan 100 mm f2.8 Macro 2x ครับ และด้านขวาของผมจะเป็น Laowa 100 mm f2.8 Macro 2x เช่นกันครับ จากบริเวณที่แสงตกนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่า Laowa เนี่ยไม่มีอาการขอบม่วงหรืออาการคลาดสีเกิดขึ้นเลย เพราะว่าเขามีชิ้นเลนส์ APO ครับเพื่อนๆ ส่วน TTArtisan ก็ถือว่าจัดการชิ้นเลนส์มาได้ดีมากนะฮะ ถึงจะมีขอบม่วงบ้างแต่มีเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองครับเพื่อนๆ และเลนส์ทั้ง2ตัวนี้นะครับเพื่อนๆเป็นเลนส์ macro ที่ให้กำลังขยายถึง 2 เท่าด้วยกันทั้งคู่ครับ ที่มาพร้อมค่ารูรับแสงที่กว้างอย่าง f 2.8 ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า bokeh ที่ทั้งคู่ทำได้จะเป็นยังไง และภาพนี้นะครับเพื่อนๆเป็นภาพที่ถ่ายด้วย f 2.8 ครับ ส่วนภาพนี้จะเป็นภาพที่ได้จาก f8 ทั้งคู่เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ โบเก้ของทั้งคู่ทำออกมาได้ดีมากเลยใช่ไหมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับการทดสอบเลนส์ macro ระยะ 100 มิล f 2.8 ที่ให้กำลังขยายถึง 2 เท่าแบบนี้ ใครนะครับที่กำลังมองหาเลนส์ macro แล้วก็อยากได้กำลังขยายสูงๆ ผมบอกได้เลยครับว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีเอามากๆ ซึ่งเลนส์ทั้ง 2 ตัวนี้เขาก็มีรองรับกล้องเกือบทุกค่ายเลยนะครับเพื่อนๆ โดยที่เขาจะมีเมาส์ให้เลือกเนี่ยจะเป็น Sony FE Canon EF Canon RF Nikon F Nikon Z Leica L และ Fuji GFX ครับเพื่อนๆ ก็ยังรองรับทั้ง DSLR และ Mirrorless เลยนะครับเพื่อนๆ และหากเพื่อนๆมีข้อสงสัยเนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกันต่อได้ที่ @CameraMaker ครับเพื่อนๆ และอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Camera Maker ได้ทุกช่องทางเลยครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ